สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูนะครับ คลัง skin ปืนของ กาก้านะครับ นี่ครับ อันแรกมี เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีบวกอะไรก็มีนะครับ อันที่สองคือ เอ เค นะครับ เอ็ม เอ เค มังกร นะครับ โอ้ผิดครับ เอ เค มังกรได้ถาวรนะครับ นี่ครับ เอ เค ยูนิคอร์นนะครับ อัตราเล่นสอง magazine หนึ่งนะครับ อันนี้บวก damage ลดระยะนะครับ อันนี้บวกแม่นยำลด magazine นะครับ นี่บวก magazine ลดอัตราในการยิงครับ อันนี้ไม่บวกอะไรครับ นี่สี่ผมก็จะไม่มีอะไรขนาดนั้นนะครับ มีแค่สกาไททันครับผมมีนะครับอาร์ติกไททันนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีสกาเขียว นี่ดูได้ได้ดูไหมอีกรอบชัดๆอาร์ติกไททันนะครับ มาพามาดูรีวิวคลังปืนนะ อันนี้ก็เป็นโกซ่านะครับ เยลโล่มานะครับ เอ เค มันก็ไม่บวกอะไรแล้วก็นี่ครับบวกดาไปสอง คอลโหลดนะครับ นี่ครับ ฟาร์มัสมีฟาร์มัสทองครับมีฟาร์มัส damage ดีไม่มี skin บวก เอ็กซ์ แปดก็มีแต่ว่าไม่บวกอะไรนะครับ อันนี้ เอ็ม หกสิบ มีอันนึงครับอัตราใน ยิงหนึ่งระยะสองเบอร์เอ็นก็สี่เอ็มใส่ครับจรชนคนปนโลก อัตราหนึ่งจบก่อน แล้วก็ไปยูเอ็มพีนะ damage สองระยะหนึ่ง ตรงนี้ magazine สองระยะนะครับก็ไตรกัน กันยิงแล้วก็บอกเนี่ย เอ บี ไฟก็มี damage สอง magazine หนึ่ง damage สองระยะ magazine บวกลดอัตราในการยิงอัตราในการยิงสองลบ magazine นะครับ วี เอส ก็ไม่มีอะไรเลย ไม่สมมติมี damage หนึ่งระยะสอง แล้วก็มี damage หนึ่งแม่นยำสองแล้วก็ธรรมดาครับ เออพี่ก็สุดแมนทอมนะครับ damage สองความเร็วหนึ่งลบแม็กเออกซีนะ อันนี้ลบก็เลย reload ลดบระยะนะครับ แล้วก็ลูกซองครับลูกซองอีโวนะครับ damage หนึ่ง magazine สองลบความ reload นะครับ ก็มีลูกซองไฟนะครับ damage สอง magazine หนึ่งลดอัตรา ในการยิงนะครับ แล้วก็ damage นะครับ แม่นยำส สเปซนะครับ นี่ครับแล้วก็สเปซลายแปดนะครับสองโฟไม่มีครับ นี่ เอ ดับเบิลยู ครับมีสอง skin ครับ แล้วก็มีสอง skin เหมือนกัน แล้วก็ Desert Eagle นะครับ แล้วก็ จีสิบแปดนะครับ แล้วก็ปืนพกครับ เอ็มห้าร้อยไม่มีครับ กระทะมีสองอันนะ ดาบก็มีสองข้าวโพดมีสามนะครับคาตานะมีหนึ่งครับ หมัดไม่มีครับ อันนี้ระเบิดนะครับปืนระเบิดอ่านี่ครับ ไอ้บอลครับมีแค่สองมี แค่นี้ครับแล้วก็หน้าไม้ครับ เอ็มเจ็ดเก้าแล้วก็ปืนนี้แค่นั้นหมดแล้วครับ บาย